ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอส ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง นะผม แอดไลน์ แอด Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ สอง กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย แปด อี แปด แปด เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนรักชาววีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับสำหรับวันนี้ ก็มาจัดกันกับ Nakroth นะครับผมเออพูดแอคอะไรนักหนาวะไอเวน ก็ ไม่ซีเรียสนะครับผมเออ มาขัดเกลาซะหน่อยฝีมือนะครับเล่นแต่แพนด้านะตอนนี้แพนด้าผมก็อยู่แบบ ก็คือติดประเทศนะแบบว่าติดเม็ดส้มไปแล้วนะผมก็เบื่อแล้วนะครับก็มาเล่นตัวละครตัวอื่นบ้างละกันนะครับผม <laughs> เพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะเบื่อนะ เราก็เล่นมายาวนะครับคือคลิปแพนด้านี่ผมโคตรเยอะเลยนะแต่ผมไม่ได้ทำเลยนะ ต้องแบบว่า ต้องไล่ตัดไปนะครับผมเพราะว่า โอ้ทำระหว่างทางนี่คือแบบ โอ้ยสามสิบสี่สิบคลิปได้นะครับแต่กลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะเออผมก็เลยแบบลงหลายๆตัวแล้วกัน พูดทุกคลิปแบบว่ากลัวจะเบื่อเออจริงๆอ่ะอันนี้พูดจริงๆนะคือกลัวเบื่อจริง เพราะผมเล่นเองผมยังเบื่อเลย <laughs> หรือว่ากูเบื่อเองคนดูไม่เบื่อเออโอเคครับ ไปแก๊งครับไปไปไปรับเลน ดักหน่อย มีตัวมาหรือเปล่าตรงเนี้ย มาก็แตกนะครับผม บอกแค่นี้นะ ตีรอครับ ไม่มีตัวมานะ ฟาร์มเลยละกันนะครับมังกรเกิดพอดีเลยนะสัตว์นี้ ไอ้น้องไอ้หนูโอเคครับ อย่างนี้เราตีมังกรนะครับผม เฮ้ย โหโดนยกโคตรเกลียดเลยโดนยกจังหวะเนี้ย <laughs> หามาดึงมาดึงมา สวย อะไรอ่ะไอ้หลามมาดิมาดิครับผมโอเคหลามตาย เอามาให้ตาย เอามาให้ตายโอเคครับ เก็บมาหนึ่งตัว โอ้โหโอใจนะครับ ก็เล่น Nakroth มันผมว่าเออ <laughs> พอเล่นตัวอื่นบ่อยๆนะครับแล้วพอมาจับ Nakroth คือแบบไอ้เหี้ย Nakroth แม่งแบบ น่าจะเป็นป่าที่ดีที่สุดละสำหรับผมอะ เออแพนด้ามันก็เก่งนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับ Nakroth จริงๆคือ Nakroth แม่งฟาร์มไวกว่าเยอะนะครับไหนจะตีเร็วด้วยนะ ไหนจะแบบ damage ที่ค่อนข้างแรงด้วยนะเออแล้วมันแบบไม่ nerf ไม่ปรับอะไรด้วยนะครับ คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดเลยนะ โอเค ก็ตามนั้นแน่ไอ้น้อง ค่อยเล่นไปฮะ เดี๋ยวหาหาหา item ก่อนครับ เหมือนเดิมครับเล่นป่าก็สไตล์เดียวกันหมดนะครับ เราไปเคลียร์เลนนะต่อไปขึ้น Omni Arm นะครับ เพื่อความพิวนะ เอาพิวเอาแรงนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวผมไป gank ล่างซะหน่อยนะครับ เล่นล่างเลยเพื่อนมูลาดฮัลโหล เอามันเอามัน อุ้ย ไปไหนอะ กูตามสุดนะโอ้โหยังรอดยังรอดเหรอน้อง ปาดกระบาลไปหนึ่งทีนะครับ ช็อตนี้ wave ตัวเล็กข้างๆมูหลาดนี่ผมจะไม่เคลียร์นะครับเพราะว่า เขาเป็นมูหลาดเนี่ยเขาจะได้รับเลนง่ายๆนะตีสอง stack แล้วพุ่งสองทีแล้วก็ไปปาดอะไรอย่างงี้นะครับจะได้กดดันเลนได้นะ เพราะว่ามันเจอฉี่มันก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่แล้วนะ ว่าไปกลางก่อนนะครับ รับ wave รับ wave gank offlane บ่อยอ่ะก็คือจะดีตรงนี้นะครับมันมีแท่น warp นะพอมันมีแท่น warp เนี่ยเราสามารถ warp ไปเติมเลนอื่นได้นะครับ อันนี้ผมมา gank ฉี่ต่อนะ ฉี่น่าจะไม่มี flick นะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยคนจะซวยช่วยไม่ได้มาดิ มาดิครับผม มูหลาได้อีกแล้ว โอเค จัดไปครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคนะครับเทคนิคสำหรับผมเลยนะคือที่ผมมองว่ามันเป็นเทคนิคนะครับเดี๋ยวผมตัด wave ตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ มูหลาดไม่ต้องเอาแล้วเพื่อนเออก็เทคนิคสำหรับผมนะ ถ้าเพื่อนๆเล่นป่านะครับในตำแหน่งป่านะแล้วเราไป gank เลนไหนเนี่ย และเลนนั้นเนี่ย flicker ไปแล้วนะครับตัวละครมัน flicker ไปแล้วแล้วขาตายอะไรเงี้ยนะครับ เอ้ยตายหรือเปล่า เออตัวละครมัน flicker ไปแล้วแล้วขาตายอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำให้จำเวลาไว้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวิก็คือสองนาทีนะ เราจะไปย้ำเลนนั้นบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเอ้ยตาย หวานเจี๊ยบไป เอ้ยฉีใจเย็นเพื่อนถอยก่อน อ่าดิ โอเค ก็นั่นแหละนะครับถ้าเพื่อนๆอยากแบบว่าไล่ฆ่าตัวนั้นรัวๆนะครับก็คือ เน้นเน้นจำเวลา flicker ไว้นะครับ สำคัญมากนะเพราะว่า ถ้าเราแบบว่าเราอยากเกิดไวๆเราอยากย้ำเลนไวๆอย่างเงี้ยเออ เราก็ต้องแบบจำเวลาไว้ เอาดิเอาให้สุดเอาให้สุด เอ้ยสุดไปนะโอเมก้า โอเคสวยนะโอเมก้าฆ่าได้ โอ้โห ไม่ได้แดกนะครับผมโดนยกถอยเลยเพื่อน เฮ้ยโอเมก้าเอาจริงดิ <laughs> จะตายแล้วนะ ผมพูดไปนี่งงไหม เออที่ผมพูดไปอะไม่น่างงนะทุกคนนะ ก็แค่จำว่า flicker ไปกี่นาทีแล้วก็ไป gank รัวๆนะครับ ถ้าเขาไม่มี flick ก็หนีเราไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับเออ ตามไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นคีก่อนนะครับ แต่ว่าจะออกเจาะเกาะชิ้นเล็กนะ หัวขาดนะครับ ปาดทีเดียวพอ ไอ้ของจริงนะเนี่ย ได้นะ ผมมี ulti อยู่ มาเลยครับผม อุ้ย flicker โยก flicker โยกเหรอ flicker โยกเหรอ เจอกรงเล็บ พิชิตมังกรไว้นะ มีมังกรเฉย โอเค ต่อไปผมจะขึ้นดาบคีใหญ่นะครับผม อันนี้คือก็เล่น rune คีนะ แล้วแต่คนนะครับ มาดิ มาดิครับผม อันนี้กูโลกนะ อันนี้กูโลก โอ้โห อันนี้กูโลกกูไปก่อน ฉี <laughs> ลาดช็อตไปเลยหนึ่งทีหายเลยเพื่อน ตี dark ได้นะ ใจเย็นใจเย็น มาดิ ตัวใหม่ บิลโล มาดิ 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 วัดเชิงหน่อยปะล่ะ วัดเชิงหน่อยปะล่ะน้อง วัดเชิงหน่อยปะล่ะน้อง โอเค ตายไปนะ อย่าเห้ากับพี่นะครับ แต่ผมก็เกือบตายอยู่ เนี่ยนาคอแต่มันข้อดีคือตรงนี้เลย คือมันพิ้วมากนะครับ แล้วมันก็แบบว่า ฟาร์มไวนะ โยกซ้ายโยกขวานี่แบบโหแบบ มันสบายเกินไปอะนะครับสำหรับผมนะ แต่ก็ดีแล้วนะครับ ถ้าถ้าใครเป็น main นาคอนี่คือแบบ แบก rank โคตรง่ายนะครับ แค่คุณเกิดคนเดียวนี่แม่งก็แบบว่าสยองทั้งทีมแล้วฝั่งตรงข้ามอะ คือถ้าเล่นเล่นแล้วให้รวยได้ก็คือยังไงก็เก่งนะ เพราะมันฟันทีเดียวคือแบบว่า carry mage นี่คือไม่ต้องกระดิกนะครับ แบบติดคิปุ๊บเดียว ทีมเล่นอีกแล้ว ไปครับเราไปเติมนะจังหวะนี้ ไหวหรือเปล่าเบเบ้ ไม่มีตัวมานะ เอาเวทป่าไปเลยแล้วกันนะครับผม รอรอบิลโลนะบิลโลน่าจะมานะครับ ตาย ตายอะไรเงี้ยบอกก่อน ตายอะไรเงี้ยบอกก่อน ของจริง <laughs> เห็นไหมบิลโลมันแบบมันเก่งนะเว้ยแต่ถ้ามันโดน burst damage แรงๆเร็วๆมันก็แบบเด้งเลือดไม่ทันนะ เอากลางได้นะ เอากลางได้เอากลางได้ผมมี ulti พอดี โอ้โหไอ้เหี้ยจังหวะคนจะซวย ถ้ากด ulti ทันก็คือกูก็ไม่ตายไงกูโดดมาโดนแช่ไอเวน แล้วใครจะไปรอดโอ้สวยจัดเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไร ขออนุญาตดมยาดมแป๊บน้องหมันหมานไปดิ มันหมานด้วย มันหมานคือว่าอะไรวะคำเนี้ย ผมไม่เข้าใจ เอาได้เอาได้ได้ ฉี่พุ่งมาทำไมจ๊ะ มาเลยครับผม ไม่อยากตามนะ ฝั่งเขาอยู่ประมาณสามตัวนะครับ เดี๋ยวตายฟรีนะ ผมชอบแรงๆนะผมว่าผมเอามังกรดีไหม คือ Nakroth เรามันโยกเลนได้สบายแล้วครับ แต่ damage เราแบบถ้าเข้าไปปาดชุดเดียวตายมันจะมันจะดูเท่กว่านะเออ ก็เอาเท่ซะหน่อยแล้วกันนะ แรงๆไว้ที่หลังนะครับเอาเท่ไว้ก่อนโอเค มาเอ้ยไม่ใช่แรงๆที่หลัง ชนะไว้เฮ้ย กู ไอ้โอ้โหตอนแรกรอดละเจอวินโลอีก ได้มังกรมากูยังไม่ทันใช้เลยเว้ยเลย ล้างแค้นไอ้พวก ไอ้พวกนิสัยไม่ดีนะครับผมเพราะว่ามันแบบว่า เอา buff ผมไปนะ ได้ buff มากูยังไม่ทันใช้เลยเวน คือตายไปก่อนแล้วนะครับ โอเคต่อไปผมก็ขึ้นเฟนริวทูนะครับอันนี้ก็เล่น full damage เลยนะ เล่น Nakroth สาย full damage นี่ ดีที่สุดละนะครับ ส่วนพวก เอ่อ diminisher อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าเราจะออกอะไรบ้างนะครับผมเออ คือ diminisher มันสำคัญนะ ถ้าใน fight ที่เรารู้สึกว่าเราแบบเข้าไปแล้วเราตายเร็วนะครับ กด ulti แล้วกด diminisher ก็ได้นะประมาณนั้น โอเค เฮ้ย ขอปาดทีหนึ่งแล้วเอ้ากดตีไม่ติด <laughs> บั๊กหรือเปล่า โอเค fight นี้ ปล่อย dark เล่นไหนดีทีมผมเล่นไงอีกอะ ปล่อยบนแล้วกัน ปิดหลังได้นะผมน่าจะได้เทลอยู่ หวานเจี๊ยบโอ้โหทีเดียวไปดิ มาดิครับอุ้ยอุ้ยมาดิครับไอ้ที่นี่แม่งเล่นฉลาดนะ เล่นฉลาดเหรอหืมเล่นฉลาดเหรอหืมโอเคจบเกมไป น่าจะจบเกมนะครับผมโอ้โหมันโยกผมยับเลยนะวิ่งอยู่แต่ในวง ulti ของตัวเองนะครับจบบนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่าแบบอยากให้ผมเล่นตัวอะไรบ้างนะเออถ้าผมเล่นได้ผมจะเล่นให้นะ แต่หลักๆก็จะเน้นเป็นทางป่าซะมากกว่านะครับ offlane เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เก่งมากนะ คือเราไม่รู้วิธีการเดินเกมการเล่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันไปแล้วครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปกันกับ Nakroth โนหนึ่งนะครับผมโอเคคลิปต่อไปอาจจะลงแพนด้าให้ดูแหละเออไปแล้วครับผม bye นะครับผม วู้ฮู้